ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ที่อยู่ศูนย์การค้าแห่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ หนูน้องเบลโลล่านะคะ แชมป์ The Golden Song ซีซั่นที่ 5 นะคะ ก็วันนี้ตื่นเต้นมากเลยค่ะ ห่างหายจากการร้องเพลงไปพอสมควรนะคะ ก็วันนี้อยากจะมอบความสุขให้กับทุกคนเลยนะคะ กับบทเพลงต่อไปนะคะ เล่นของสูงนะคะ รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง รู้ว่าเหนื่อยที่อยากได้ของที่อยู่สูงยังไง จะขอลองดูสักที ยังไง ชูมือชูมือขึ้นมา แม้ต้องต่ำก็ยังมีหัวใจ แม้ต้องไกลอยู่ไกลอยู่สูงขนาดไหน ใครๆก็รู้เป็นไปไม่ได้ แต่คำว่ารักมันสั่งให้ฉันต้องปีนขึ้นไป แค่อยากจะเจอเธอทั้งที ไม่ว่ายังไงก็ลองดีสักวัน อยากรักก็ต้องเสี่ยงไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน ลำบากลำบนก็สนใจ ตะเกียกตะกายสักเพียงใดก็ดีกว่าปล่อยเธอไปจากฉัน ตกหลุมรักจริงๆถ้ารักจริงๆเธอคงไม่ว่า กัน แม้ต้องต่ำก็ยังมีหัวใจ รู้ว่าเหนื่อยแต่มันก็คุ้มก็สุดใจ ไม่ผิดใช่ไหมที่ฉันไม่เทียม แต่คำว่ารักมันสั่งให้ฉันทำตามหัวใจ